สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอกิต Surely อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราเจอกันวันนี้ตรงกับวันที่ หก เดือนกรกฎาคมในคลิปนี้เริ่มต้นคำทำนายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เป็นการทำนายดวงชะตาให้กับราศีมหาเฮงอันดับที่ สองทับหนึ่ง ก็คือราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สำหรับรายละเอียดจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวสักครู่เนี่ยเราไปคุยกันก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงช่องทางการติดต่อดูดวงชะตากับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook สนใจอยากจะตรวจเช็คดวงชะตากับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยท่านใดที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีมังกรก็สามารถที่จะเข้ามารับชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน เอาละครับ เรามาเริ่มต้นกันกับอันดับที่ สองทับหนึ่ง เกี่ยวกับเรื่องของการงานก่อนในรอบปักนี้คนราศีมังกรเนี่ยพึงต้องระมัดระวังเรื่องของภาวะอารมณ์ความเครียดนิดหนึ่งเราจะกลายเป็นคนคิดมากบางครั้งเรื่องราวในอดีตที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วก็ยังไม่วายที่จะนำมันมาคิดจนก่อให้เกิดผลลบกับตัวเองบางคนเกิดอาการเจ็บไข้ได้ป่วยปวดหัวไมเกรนหรือเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลเหล่านี้ก็จะปรากฏขึ้นรวมถึงอนาคตที่มันยังไม่เกิดคนราศีมังกรก็อาจจะวิตกกังวลเกินกว่าเหตุเกินไป การงานรอบปักนี้การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในบางครั้งไม่ค่อยจะราบรื่นสักเท่าไหร่นักควรจะต้องรอช่วงหลังวันที่สิบหกไปแล้วจึงจะดีที่สุดนะครับก็เริ่มต้นประมาณสิบเจ็ดไปแล้วจึงจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วประสบผลสำเร็จอาชีพที่ต้องบอกว่าโดดเด่นมากๆสำหรับคนราศีมังกรรอบปักนี้คือท่านที่ทำเกี่ยวกับผับบาร์คาราโอเกะหรือดารานักร้องนักแสดงรวมถึงท่านที่อยู่ในแวดวงของนักโหราศาสตร์ทั่วไปหรือคนที่ทำธุรกิจประเภทตัดสะซอยหรือดารานักร้องนักแสดงเหล่านี้ในรอบปักนี้ไปในทิศทางที่ดีครับแต่คนราศีมังกรเองพึงต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับว่าการจะเปลี่ยนงานหรือจะย้ายงานในรอบปักนี้ไม่ใช่เรื่องที่ดีรวมถึงการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่พูดคุยเจรจาเรื่องของธุรกิจไม่ควรทำสำหรับคนที่เป็นพนักงานบริษัทห้างร้านหรือทำงานประจำทั่วๆไปจะเป็นการทำแบบรายวันหรือว่าเกษตรกรต่างๆคนราศีมังกรรอบปักนี้เกิดความกังวลเกิดความเครียดพอสมควรทีเดียวแต่ว่างานไม่ได้มีปัญหาคุณสามารถทำต่อไปได้สบายๆเพียงแค่คุณกำลังวิตกกังวลใจเกี่ยวกับสถานการณ์ที่มันเหมือนมันไม่ค่อยแน่นอนบางทีเราทำงานอยู่ดีๆเกิดมีข่าวว่าบริษัทกำลังจะยุบตัวกำลังจะยุติกำลังจะปิดคนราศีมังกรก็เกิดความกังวลเกิดความเครียดเพราะฉะนั้นเวลาที่มีข่าวอะไรออกมาชาวราศีมังกรต้อง คิดให้รอบคอบต้องดูให้ดีก่อนอย่าเพิ่งด่วนสรุปหรือตัดสินใจไปเอง คนที่จะเปลี่ยนงานจะย้ายงานรอบปักนี้ชาวราศีมังกรไม่ใช่เวลาดีเพราะหากเราเปลี่ยนงานหรือย้ายงานก็มีดวงที่จะได้เจอกับสถานการณ์แบบเดิมๆบางครั้งงานอาจจะหนักหรือว่าเหนื่อยกว่าที่เก่าด้วยซ้ำไป ถือว่าไม่ใช่เวลาที่ดีนะครับคนที่ทำงานกินเงินเดือนก็ถือว่าการงานของคุณราบรื่นแค่คุณคิดมากเท่านั้นเองคนที่ทำงานเกษตรกรรมกรรมกรต่างๆก็รู้สึกว่างานในช่วงปักนี้ยังไม่มีอะไรน่ากังวลใจแค่คุณพยายามระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ความเครียดมันจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นทันทีนะครับ หากมองเรื่องของอุปสรรคปัญหาคนราศีมังกรคือภาวะอารมณ์ความเครียดคิดมากวิตกกังวลทางด้านความรักบางทีเกิดการไม่เข้าใจกันเกิดภาวะระแวงหรือบางครั้งก่อให้เกิดรักซ้อนมือที่สาม สำหรับคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วรอบปักนี้พึงต้องระวังปัญหาเหล่านี้ แต่ถ้าท่านที่เป็นโสดโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีในรอบปักนี้ระมัดระวังปัญหาจะไปเจอเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของมารักมาชอบแรกๆอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องว่าเขามีใครแล้วแต่พอมีอะไรกันแล้วเนี่ยคนราศีมังกรจะกลายเป็นเสียเปรียบทันทีเพราะนั้นต้องศึกษาให้รอบคอบก่อนใจเย็นๆก่อนดูๆกันไปเรื่อยๆจะดีที่สุด หากมองอีกอย่างหนึ่งที่เป็นอุปสรรคปัญหาคือคนราศีมังกรคิดมากกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานเรื่องของอะไรต่างๆที่มันยังไม่เกิดจนส่งผลต่อเจ้าชะตาก่อให้เกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยไมเกรนถามหาบางคนถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับสุขภาพร่างกายความเครียดการคิดมากเวลาที่เราได้ข่าวอะไรมาก็มักจะนำมาคิดก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายแล้วก็เรื่องของการงานด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้นะครับ คราวนี้เรามาว่ากันในเรื่องของการเงินคนราศีมังกรรอบปักนี้ดวงการเงินถือว่ามีเงินเข้ามามากเวลาจะไปทำธุรกรรมทางการเงินก็มักจะสอบผ่านเสมอ แม้จะรอนานหน่อยแต่ก็ได้เต็มตามที่เราต้องการรวมถึงท่านใดที่อยากจะขายบ้านขายที่ขายรถขายราก็ขายได้สำเร็จ แต่ข้อเสียคือคุณจะใช้จ่ายเงินค่อนข้างที่จะมากหรือมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายบางคนขายที่ขายทางได้ปั๊บ ยังไม่ทันได้ข้ามวันเลยมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเงินซะแล้วบางทีพ่อแม่ญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยหรือรถราพังเสียหายเหล่านี้ก็จะปรากฏขึ้นมันจะกลายเป็นคล้ายๆทุกขลาภแต่การทำธุรกรรมทางการเงินคนราศีมังกรไม่ได้มีปัญหานะครับรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ก็เช่นเดียวกันบางครั้งเราอาจจะส่งชื่อไปชิงโชคโน่นนี่นั่นได้รางวัลใหญ่ๆมาก็เป็นไปได้นั่นหมายถึง เกณฑ์การมีโชคมีลาภสูงมาก อีกทั้งคนราศีมังกรเองรอบปักเนี้ยมี sixth sense ที่ชัดเจนเวลาคุณหลับฝันแล้วแบบอะไรที่มันเป็นมงคลสามารถนำมาตีเป็นตัวเลขได้ยิ่งถ้าใครฝันว่าไปเที่ยววัดวาอารามเก่าๆหรือได้ไปไหว้องค์ปู่พญานาคหรือไปไหว้วัดวาอารามที่อยู่ในแถบที่เราไม่เคยไปฝันเห็นสถานที่ที่เราไม่เคยไปอันนี้จะยิ่งเป็นรหัสบอกถึงโชคลาภการเงินก้อนโตจะมีมาถึงในเร็ววันนี้เลยเป็นประมาณนี้ เงินในระบบการกู้แบงก์กู้ธนาคารถือว่าผ่านไม่มีปัญหาแม้จะล่าช้าแต่ก็สุดท้ายได้ตามที่ต้องการแล้วเงินนอกระบบเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่รอบปักนี้ชาวราศีมังกรอันดับที่สองทับหนึ่งแน่นอนครับคุณกำลังจะมีเรื่องราวของโชคลาภปรากฏขึ้นแบบเราไม่คาดฝันมาก่อน คนราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาถือว่าโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคแต่จะต้องเน้นอาศัยเรื่องของบุญบารมีเป็นตัวเสริมด้วยรอบปักนี้แนะนำคนราศีมังกรสร้างบุญสร้างบารมีก่อนก่อนจะไปเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ คือบริจาคปัจจัยร่วมบุญบำรุงค่าไฟฟ้าให้กับสำนักสงฆ์หรือวัดวาอารามต่างๆที่ขาดแคลนได้หมด หรือจะบริจาคปัจจัยซื้อพวกหลอดไฟสายไฟแผงโซลาร์เซลล์บริจาคให้กับสำนักสงฆ์หรือวัดวาอารามต่างๆก็ได้เช่นเดียวกัน รวมถึงการทำบุญให้ทานอาหารน้องแมวน้องหมาตามสถานที่จรจัดต่างๆได้หมด หรือจะไปทำบุญบริจาคโลงศพให้กับศพไม่มีญาติตามมูลนิธิต่างๆตามกำลังศรัทธามากบ้างน้อยบ้างตามกำลังทรัพย์ที่เรามี ที่สำคัญที่สุดก็ควรจะต้องมีศรัทธาเลื่อมใสในบุญที่เราทำด้วยแต่ถ้าเราอยากจะทำบุญถวายสังฆทานก็เน้นเป็นสังฆทานพวก ถ่านไฟฉายกระบอกไฟฉายหรืออุปกรณ์นำแสงสว่างต่างๆถวายกับพระจะดีมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่คนราศีมังกรจะต้องหมั่นสร้างหมั่นทำเพราะว่า sixth sense หรือว่าลางสังหรณ์ของคุณงวดนี้มันโดดเด่นมากคือการหมั่นไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิภาวนาจะส่งผลให้คุณเนี่ยฝันแม่นแล้วก็มักจะมีจิตเป็นสมาธิได้ไวด้วยเพราะว่าในช่วงปักเนี้ยจิตหรือว่าดวงจิตของคนราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างที่จะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวได้ง่ายนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ต้องลองดูนะครับ เมื่อคนราศีมังกรทำบุญสุนทานแล้วนะครับจิตใจชุ่มเย็นไปด้วยบุญกุศลแล้วคราวนี้เราก็มาดูกันสิว่าในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ควรจะไปทำบุญหรือไปขอพรโชคลาภกับตรงไหน รอบฝั่งนี้ชาวราศีมังกรมีทิศมงคลนำโชคอยู่สองทิศก็คือทิศตะวันออกและก็ทิศใต้ท่านใดที่อยู่ในสองทิศนี้ก็สามารถที่จะไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราอยู่ในตรงนั้นได้เลยกรณีไม่ได้อยู่ในสองทิศนี้แนะนำเข้ากราบขอพรองค์หลวงพ่อพระไสยที่หนองคายหรือจะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรหลวงพ่ออีวัดสัตหีบชลบุรีก็ได้หรือจะเป็นองค์หลวงพ่อปลดหนี้วัดวายโยก็ได้รวมถึงหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรหรือจะเป็นหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรแต่ถ้าในสายมูแนะนำคนราศีมังกรเข้ากราบขอพรโชคลาภกับองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมมาหรือจะเป็นองค์ปู่นาคีนาคาที่ไหนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือเราอยู่จังหวัดนนท์ก็แนะนำวัดใกล้ๆก็คือวัดสักใหญ่จังหวัดนนทบุรีเข้ากราบขอพรโชคลาภกับองค์ปู่นิชปานนาคราชแล้วจากนั้นก็แวะเข้าไปที่วิหารหลวงพ่อสุโขทัยไปขอพรขอโชคขอลาภกับองค์หลวงพ่อสุโขทัยก็ได้ เหล่านี้จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเกื้อหนุนดลบันดาลให้คนราศีมังกรเนี่ยสำฤทธิ์ผลในสิ่งที่มุ่งหวังปรารถนาเมื่อมาประสานเข้ากับบุญที่เราทำตรงดวงชะตาพอดีมันจะทำให้อะไรอะไรที่มันไม่เคยเกิดเกิดขึ้นมาได้บางครั้งเกิดเหตุมหัศจรรย์ทั้งเรื่องของการเงินเรื่องของการงานเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นอย่าได้ดูถูกบุญกุศลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปทำนะครับ เมื่อชาวราศีมังกรทำบุญสุนทานแล้วคราวนี้ก็มาดูกันซิว่าในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยเรื่องราวของดาวคู่มิตรเลขมงคลวันที่เวลาสถานที่เป็นอย่างไร ทิศมงคลนำโชคสักครู่ผมเรียนไปแล้วก็คือตะวันออกและทิศใต้สำหรับดาวคู่มิตรจะเป็นผู้หญิงผอมสูงผิวขาวอายุไม่เกินสี่สิบปีผมมองว่านี่คือสเปคของผู้ชายหลายคนนะครับ คนนี้เป็นขาจรมาจากทางทิศตะวันตกเวลาจะเสี่ยงโชคกับแผงประจำชาวราศีมังกรก็มองหาผู้หญิงสวยๆแบบนี้ได้นะครับรวมถึงวันที่เวลาสถานที่เป็นหลักด้วยสำหรับเลขมงคลนำโชคนอกเหนือจากความฝันของคนราศีมังกรแล้วก็จะมีเลขศูนย์เลขสองเลขสี่เลขหกและก็เลขแปด บางครั้งเราอาจจะให้คนขายที่มีลักษณะแบบนี้เวลาเราเจอแล้วทั้งทิศทางทั้งวันที่เวลาเราสามารถที่จะให้เขาหยิบจับให้ได้เช่นเดียวกัน วันที่คนราศีมังกรนะครับที่เหมาะในการเสี่ยงโชคก็คือวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบวันที่สิบสองวันที่สิบสี่ สิบห้าและวันที่สิบหก เวลา แปดนาฬิกาสิบเก้านาที สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาที สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีและเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาที ส่วนสถานที่ในการจะเสี่ยงโชคของชาวราศีมังกรก็คือในวัดวาอารามต่างๆหรือในโรงพยาบาลเทวสถานแหล่งศักดิ์สิทธิ์ทางความเชื่อต่างๆรวมถึงเมืองเก่าเมืองโบราณที่เราได้เดินทางไปสักการะกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจะเป็นหน้าแบงค์หน้าธนาคารแล้วก็จะเป็นหน้าร้านเสริมสวยหรือจะเป็นกองฉลากก็ได้ รวมถึงตลาดนัดแล้วก็ตลาดสดตามสถานที่ต่างๆเวลาเราแวะไปซื้อกับคงกับข้าวสามารถเสี่ยงโชคได้ในกรณีถ้าเจอดาวคู่มิตรที่มีลักษณะแบบที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่วนถามผมว่าคนราศีมังกรจะมีโชคลาภมากน้อยแค่ไหนถ้ามองตามดวงชะตาถือว่าบางคนอาจจะมีโชคก้อนโตหมดเปลื้องภาระหนี้สินตัวเองได้หรืออาจจะเป็นรางวัลที่สอง สาม สี่หรือสามตัวหน้าสามตัวท้ายก็สุดแต่ว่าบุญธรรมกำแต่งมากน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่ๆในงวดวันที่สิบหกชาวราศีมังกรหลายๆท่านอาจจะมีเกณฑ์ปลดเปลื้องภาระหนี้สินต่างๆได้แล้วก็ลืมตาอ้าปากเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือได้สบายทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่บุญธรรมกับแต่งเป็นตัวเลือกเป็นตัวบอกเป็นตัวหลักที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ รวมถึงความเลื่อมใสศรัทธาในบุญที่เราได้ทำเป็นประมาณนี้นะครับ เอาละครับนี่คือการเจาะดวงชะตาชาวราศีมังกรแบบรวมๆกว้างๆประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมกับผมหมอกฤษณ์Surelyก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาละครับกับราศีมังกรคลิปนี้ลากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่กับราศีถัดไปวันนี้มีความสุขมากๆลากันไปแล้วสวัสดีครับ